ท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo Channel ครับวันนี้นะครับผมเราจะพาไปเหินในเกม Free Fire นะคะซึ่งเดี๋ยวแหละพาไปดู map ที่พาเหินนะครับผม map ที่พาเหินก็ นี่ครับแบบนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับมันใช้ได้ถึงจุดศูนย์ใครไม่ขึ้นก็ค้นหานะครับผมที่ที่ เอออะไรที่อะไรช่างแม่งนะครับวันนี้เราจะพาไปเหินกัน นะ เดี๋ยวแต่ว่าคุณอยากให้เที่ยวแล้วแต่ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าว่ามันมีแบบนี้นะครับนี่นะ อ่ะก็อย่าลืมครับ ถ้าเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับช่องผมจะได้มีคนดูแล้วก็มีคนติดตามนะครับเป้าหมายก็คือถึงหนึ่งร้อย sub นะครับก่อนสิ้นปีสองพันยี่สิบสาม สปอร์ต โอ้ยเขาเหินนะครับนี่รถมันจะเร็วอย่างนี้นะครับผมโอ้โหเช็ดทำเหี้ยอะไรเนี่ย ว้าว ว้าวเอาเอายกล้อกินยกล้อ เปิดพัดลมดูแสงนะมันจะได้ดู ถ้าเสียงมันเข้าลำโพงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วแรงคนบ้านโอเคโอเคโอเค เออไม่ได้ นี่ เฮ้ยพี่ถอยถอยออกได้ถอย ไปก็ขอไปเถอะ ผมเปิดพัดลมแล้วโอ้โหเชี่ยรถ นะฉันจะถึงว่าหาคนอื่นได้ดีๆนะผมเดี๋ยวผมจะถึงแล้วนะ ไปดูนมที่เจ้า ดูดูดูเลยเพลงท่าไม่ไหวท่าไม่ไหว ถ้าเป็นยากนะแรง เสียงมันเข้าไหมวะของ ก็ โอ้โหเลยพื้นข้างพี่ตึงๆมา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 เถอะมาเถอะกูร้องว่ะเย้กูก็เลยไม่ได้ท่าไปว่าอีท่าไปเลย วันนี้ก็จะลงกันเลยนะครับผมก็จะถึงที่นั่นแล้วก็ผมทำให้ เขาไทยไลท์เลยเดี๋ยวนี้ปะเขาไปช็อตเลยอย่างนี้คือข้างไป ไอ้เอ็มที่ตัดต้มเนี่ย ผมไม่ได้เล่นตัวเองแล้วด้วย ไอ้ตำแหน่งที่เลยเหินข้ามเกาะแก้วยังไงเราจะเหินแบบว่าจากโรงไฟฟ้ามานะครับไปเกาะแก้วนะถ้า เออเดี๋ยวผมขอหาทางไปเอาไอ้รถสปอร์ตมาใหม่ก่อนนะเดี๋ยวขอตัดก่อนนะไม่งั้นคลิปมันจะยาวโอเค let's go ตัดไปตอนเอาเอารถสปอร์ตมาเลย let's go เอารถออกมาได้แล้วนะครับผมซึ่งวิธีเอาออกของผมก็คือแสนลำบากมากเลยนะ ผมใช้ดีนะผมมี skill แค่สี่อันนะแต่ว่ามันใช้ได้ไม่จำกัดด้วยนะเออก็ถือว่าโชคดีไป แต่ไม่โชคดีแล้ว รถผมต้องวิ่งกลับไปใหม่ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะขับดีๆแล้วรอบนี้ผมจะไปเอารถอื่นนะครับเดี๋ยวเจอกัน นะครับผมไปเอารถคันอื่นก่อนนะโอเคผมก็เอารถออกมา จาก จุดนั้นได้แล้วนะครับผมซึ่งไม่ได้เอาออกหรอกก็คือกูวิ่ง ไปเอาใหม่ คือ แบบว่า ไป let's go ขึ้นรถตำแหน่งรถอยู่แถวๆนี้ ไหนวะ นี่ตำแหน่งรถกูอยู่จุดนี้ รถกูตกแม่บอ ช่างแม่งไอ้สัตว์ไม่หูไม่เหินแม่งละ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปเหินใหม่เดี๋ยวผมแก้ตัวคลิปหน้านะ แม่ง goodbye บ๊ายบายครับคลิปนี้มันน่าจะยาวเลยดูถ้าผมไม่ตัดจบตอนนี้นะ